ขอบคุณครับ
แล้วก็ เข้าใจถึงความหวังดีนะครับที่มายื่นหนังสือในวันนี้นะครับผมเอง ได้ทราบนะครับจริงๆเมื่อวานลงพื้นที่เนี่ยเราได้ทราบว่าความเดือดร้อนเนี่ย มีอยู่เยอะจริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่า ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเนี่ยนะครับ มันทำให้พี่น้องหลายๆคนซึ่งไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งด้วย ไม่ได้ มีความรู้สึก ไปทะเลาะอะไรกับคนกัมพูชาทั้งสิ้นเนี่ยกลายเป็นว่าก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องยอมรับว่า ผลกระทบเนี้ยมันกว้างขวางจริงๆการค้าระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะครับมันมีมูลค่ารวมๆกันเนี่ยนะครับเป็นแสนล้าน อันนี้เราก็ยอมรับความจริงว่าเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลจะเดินหน้านะครับในการที่จะปิดการต่างๆมันก็ต้องตามมาซึ่งมาตรการของการเยียวยา ทุกคนรู้ฮะว่าถ้ามันมีการปิดด่านเนี่ย ผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองฝั่งนะครับมันจะเกิดขึ้นอย่างไรดังนั้นการเยียวยาการมีแผนรับมือการมีตลาดรองรับการมีทางออกให้กับประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการ ผมเองในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะครับ เราพอจะรับทราบเรื่องนี้แล้วก็ คุยกับรัฐบาลไปบ้างแล้วนะครับแต่หลังจากที่รับหนังสือเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมยืนยันกับพี่น้องว่าเดี๋ยวจะไปหารือเพิ่มขึ้นผลักดันมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีมาตรการนะครับที่จะมารองรับ ผลกระทบของพี่น้องประชาชนทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นไปแล้วและผลกระทบที่อาจจะมีต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ แน่นอนว่า ผมไม่รู้ ผม ไม่ไม่เสียจริงๆฮะ <laughs> เอ่อผมไม่รู้ว่าสุดท้ายนะครับรัฐบาลจะมีแผนออกมาในลักษณะอย่างไรนะครับแต่ผมยืนยันว่าความเดือดร้อนที่พี่น้องได้นำพาตรงนี้ผ่านหนังสือฉบับนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมากขนาดนี้ผมยืนยันว่าหนังสือไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็ ยืนยันกับพี่น้องว่า เอ่อทั้งเจ็ดข้อนะครับที่มีการเรียกร้องนะครับผมเองก็จะ นำไปพูดคุยต่อไป ผมยืนยันกับพี่น้องว่าผมอาจจะไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับอำนาจตัดสินใจเป็นของรัฐบาลนะครับแต่ผมจะทำอย่างดีที่สุดในการที่จะเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพื่อไปหามาตรการในการที่จะแก้ปัญหาต่อไปยืนยันนะครับและวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ผมนะครับมีสสปิยรัตน์กรุงเทพมีสสชุติพงศ์นะครับพิภพพินโย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยนะครับเราเองก็ตั้งใจนะครับแน่นอนว่าภารกิจหลักอาจจะเป็นเรื่อง call center อันนี้ยืนยันกับพี่น้องว่า call center ก็สร้างความเสียหายต่อประเทศ แต่ว่า เราจะไม่ ทำให้การแก้ปัญหา call center แล้วจะต้องมี รายจ่ายเนาะความเสียหายของคนชายแดนที่สูงขนาดนี้ จริงๆเนี่ยมันทั้งสองสิ่งนี้มันไม่จำเป็นต้องปนกันนะครับการค้าชายแดนจริงๆมันก็สามารถที่จะดำเนินการได้การแก้ปัญหา call center ก็เป็นมาตรการที่เราสามารถ ที่จะแก้ปัญหา ไปอีกทางหนึ่งได้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าทั้งสองปัญหาเนี้ยนะครับมันก็จะต้องหาแผนในการรองรับเช่นเดียวกันนะครับก็ยืนยันครับว่าหนังสือไม่หายนะครับแล้วเดี๋ยวจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปรอถึงแค่ให้กลับไปกรุงเทพก่อนเนาะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะครับผมจะเข้าไปในประชุมประชุมที่ห้องของศุลกากรนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้มีการหารือเบื้องต้นว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปนะครับก็จะทำอย่างดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้อง มีจะพูดมีจะพูดต่อใช่ไหม เชิญเชิญเลยครับ